ตาดีเห็นซุ่มมีลูกภรรยาเปิดคำใบ้พระเอกซีรีส์วายถูกเผยพฤติกรรมหลังจอเรื่องถึงหูผู้จัดแทบไร้ที่ยืนในวงการสำหรับซีรีส์วายนั้นคือประเภทละครที่กำลังได้รับความนิยมสูงสุดในตอนนี้นอกจากปีที่ผ่านมาจะเต็มไปด้วยพัฒนาการที่น่าสนใจและความนิยมที่สูงขึ้นในปีนี้วงการซีรีส์วายไทยก็มีการสานต่อกระแสของตัวเองด้วยการผลิตซีรีส์ใหม่ๆมาให้กับผู้ชมซึ่งเรานั้นก็สามารถเห็นกันได้ง่ายขึ้นมากๆเมื่อเทียบกับในสมัยก่อนที่เรื่องเหล่านี้ยังไม่เป็นที่ยอมรับมากนักในวงการบันเทิงแต่เมื่อเทียบกันในตอนนี้ซีรีส์ประเภทนี้ดันทำรายได้มากกว่าซีรีส์ที่เราดูกันแบบปกติซึ่งการที่มีซีรีส์ประเภทนี้เข้ามาก็จะช่วยเปิดกว้างในเรื่องของมุมมองทำให้ผู้คนสมัยนี้มีสิทธิและเสรีภาพในการเลือกความชอบได้มากยิ่งขึ้นอีกด้วยวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2566 เต๋า ทีวีพูลสำนักข่าวบันเทิงชื่อดังได้ออกมานำเสนอเรื่องใหม่ให้ได้ติดตามกันอีกแล้วกับประเด็นของพระเอกที่มีลูกภรรยาจนส่งผลกระทบกับงานทำให้ถูกกลางอากาศหลังโดนผู้ใหญ่รู้เรื่องโดยมีข้อความดังนี้โดยเต๋า ทีวีพูลได้โพสต์ข้อความว่าพระเอกซีรีส์วายเหตุผู้ใหญ่จับได้ว่ามีภรรยาลูกโตมากหลังจากที่เต๋า ทีวีพูลได้ออกมาโพสต์ข้อความก็ได้มีการปิดแสดงความคิดเห็นทำให้ไม่สามารถแสดงความคิดเห็นได้แต่หลังจากที่ชาวเน็ตได้เห็นโพสต์อักษรย่อดังกล่าวก็คาดเดาตามหาการงานนี้ทำเอาต้องรีบเข้ามาส่องพร้อมคิดไปต่างๆนานากันยกใหญ่ส่วนข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไรนั้นไม่นานคงรู้แน่นอนประเด็นนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปคงต้องรอติดตามกันต่อไปเรียกได้ว่าตัวแม่คนนี้ออกมาโพสต์ข้อความอะไรก็ทำเอาวงการบันเทิงร้อนสำหรับเต๋า ทีวีพูลที่หลายคนให้ความสนใจสำหรับเส้นทางในวงการบันเทิงของเต๋า ทีวีพูลหรือภูมิพัฒน์ธรรมพัฒน์พิธีกรชื่อดังอยู่ในวงการบันเทิงไทยมากว่า 20 ปีแล้วอดีตเคยเป็นผู้สื่อข่าวบันเทิงนิตยสารทีวีพูลก่อนที่จะทำหน้าที่เป็นพิธีกรมักนำเสนอข่าวปริศนาอักษรย่อดาราอยู่บ่อยๆจนมีผู้ติดตามมากมายและกลายเป็นพิธีกรที่มีชื่อเสียงซึ่งหลังจากนี้คงต้องมาติดตามกันต่อไปว่าเรื่องที่เต๋า ทีวีพูลนำมาเสนอนั้นความจริงจะเป็นไปในทิศทางใดต่อไป